สวัสดีครับทุกคนผมจะมาสอนทุกคน unlock fps แบบใหม่โดยที่ไม่ต้องใช้ bloxstrap นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนกดปุ่ม Windows R แล้วก็ มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทุกคนเขียนเปอร์เซ็นต์ local app data เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วทีนี้ก็กดตัว R หา Roblox แล้วก็เข้ามา global basic setting อย่างนี้ แล้วก็กด Ctrl F แล้วก็เขียน frame rate cap อย่างนี้นะครับ Enter ไป แล้วทุกคนอ่ะ ตอนแรกจะเป็น สองร้อยสี่สิบ หรือ หกสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแต่ที่คน setting ไว้ใน Roblox แล้วทีนี้ปุ๊บ ใครที่เปิดไก่ตาหรือหลายจอก็ปรับไว้ที่ สิบห้า ก็ได้ครับ หรือ สามสิบ แล้วแต่คนดูเลยครับ ส่วนผมจะปรับไว้ที่ สองพัน ประมาณนี้ครับที่ผมจะปรับไว้ สองพัน แล้วเดี๋ยวผมจะ แล้วพอทุกคนเขียนอันนี้เสร็จใช่ไหมกด Ctrl S Ctrl N นะ เป็นการเซฟ แล้วก็ลองเข้าเกมดูนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้านะ อ่ะ เอฟ พี เอส ผมพุ่งละ เห็นไหมทุกคน